ใช่ใน TikTok
โอ้ คลิปหนึ่งคนดูสิบสี่ล้านกว่า
อ๋อ
คลิปเดียว
ใน TikTok สิบสี่ล้านกว่า
คนดังใน TikTok ครับ
สิบสี่ล้านเจ็ดคลิปแรกอ่ะ
คลิปแรกที่สร้างรถคันนี้เลยเหรอ
อันนั้นก่อน
คันก่อนที่ที่อยู่เชียงรายเหรอ
เฮ้ยที่ว่ารถเชียงรายเอามายังครับ
ก็ยังไม่ไปเอาเลยเดี๋ยวจะไปเอาเพราะว่าเขา
อ๋อ
ไม่อยู่เขาอยู่ประชุมหมด
ขาตั้งนี้จะอยู่ข้างข้างข้างขวา
เรื่องโครงสร้างนี่
ปกติอยู่ข้างซ้าย
ที่ศักดิ์บอกบอกรับประกันครับ
โอ้รับประกันครับเน้นมากเรื่องความแข็งแรง
เน้นมาก
ความแข็งแรงความปลอดภัย
พี่ศักดิ์บอกว่าอะไรนะถ้าใครขี่เบี้ยวแบบบนช่วงท้องถนนใช่ไหม
กี่หัก ถ้าใครกี่หักในเที่ยวขี่ปกติไม่ได้ไปชนไปเฉียวอะไรมาเดี๋ยวให้ฟรีเลย
ให้ฟรีเลยนี่รับประกันแบบนี้เลยครับพี่ศักดิ์
เออ แต่ถ้าไม่เหลือตังค์ไม่เหลือใช้จริงๆไม่บ้าพอก็เก็บตังค์ไปซื้อรถกระบะวิ่งค้าขาย
อ่า
เบ็ดเสร็จนี่เท่าไหร่นะตอนนี้น่ะ
สองแสนถึงแน่นอน
สองแสนถึงแน่นอน
ไม่พอไม่พอ
เพราะมันกะไม่ได้เนาะพี่เนาะเพราะเราสร้างไปเรื่อยๆใช่ไหม
เนี่ยตอนหลังๆนี่มาซื้อไม่ได้จดเลยเนี่ย
อืม
ซื้อเหล็กมาเสริมซื้อใบตัดแก๊สเปลี่ยนแก๊สอะไรสารพัดค่าไฟไม่ได้คิดเลย
ค่าไฟไม่ได้คิด
ด้วยความชอบ
เหล็กซื้อเหล็กแผ่นมาเหล็ก
เนี่ยแล้วผมชอบพี่ศักดิ์มากเลยเพราะไอเนี่ยได้ฝีมือมากเลยนะถังน้ำมันนะจริง
นี่วางดูครับ
อ้าวมันเอียงเดี๋ยวมันหลุด
อ๋อ
ยัง
เนี่ย
ยังไม่ได้ยึดหู
พอ พอแบบได้ดูได้รูปทรงโค้งเลยนะ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามเห็นแบบจัดเต็มเลย
จัดเต็มวิ่งได้ครับ
จัดเต็ม วิ่งได้
วิ่งได้แน่นอน
โอ
เบรกอะไรเรียบร้อยหมด
้ ขอหนักเป็นนั่งเป็นบุญสูตรก่อน เรามาเราต้องนั่งเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้นั่ง
<laughs>
พี่ศักดิ์แล้ว มันจะร้อนมากไหมเวลาเราขับ
ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนเนาะเพราะว่าลม
ก็แค่รู้ว่ามันมีไออุ่นเข้ามา
ไออุ่นแต่มันไม่ร้อนแบบจัดๆ
ไม่ไม่ไม่ ที่เคยขี่รถพวกรถญี่ปุ่นเจ็ดร้อยห้าสิบซีซีร้อนกว่าพวกเอ็นวีเจ็ดครึ่งพวกนี้
ร้อนกว่า อืม
ครับ ร้อนเวลาพัดลมนี่ทำงานพึงพึงเลยรถเครื่องพวกนั้น
แต่ไม่มีความร้อนตีเข้าขาเราแต่มัน
อืม
ไม่ไม่ไม่ร้อน
ก็แค่อุ่นๆอุ่นๆเฉยๆ
คืออุ่นๆถ้ามันร้อนขี่ไม่ได้พี่จะสร้าง เสียตังค์แต่มัน
<laughs> ถ้าขึ้นไม่ได้
ร้อนแล้ว
ไอ เอฟ ซี เขาถามว่ามันจะร้อนไหมอะไร
ใช่ใช่ คน
อืม
ไหม
ที่คนที่ถามหมายถึงว่าเขาเห็นว่าอยู่ในห้องเครื่องเราเก่งแต่มันร้อนเรารู้เลยว่ามันร้อนที่ที่มันอยู่ในห้องเครื่อง
อ่า
อ่าเออ
ร้อนมาก
มันไม่ระบายออกแล้ว
ใช่โอ้โหมันเท่ากับมันอบไว้แต่อันนี้มันที่โล่งๆมันก็กระจายไปทั่ว
อบ ครับ ครับ
แล้วเวลาเราวิ่งด้วยความเร็วแรงลมปะทะ
อืม
กระจายออก
ไม่ร้อนไม่ร้อนไม่ร้อน
ไม่ร้อน
อันนี้พูดได้เลยเต็มปากเลย
ไม่ร้อน
ไม่ต้องสงสัย
นี่ผมอ่าพี่ เอฟ ซี สงสัยว่าร้อนไหมอะไรไหมผมก็ถามให้แล้วนะ
ครับไม่ร้อนครับ
ไม่ร้อนครับ ถ้าอยู่ในในในรถเก๋งเนาะ
ร้อน
มัน
เพราะว่ามันมันอ่าเหมือนเหมือนอยู่ในเหมือนอยู่ในห้องเหมือนอยู่ในห้องก็ว่าได้
มันไม่มีลมระบายเข้าไปมันไม่มีลมระบายออก อืมแต่นี่มันอยู่โล่งๆนะพี่เนาะ
อันนี้อยู่โล่ง
จาก
ลมพัดมาก็หนี หนีทิ้ง
ๆไปทั่ว
จากที่อยู่ใน ในที่อับมาอยู่ในที่โล่ง
อ่า
อยากมีเงินสักสองแสนหน่อยพี่
ทำไม
ไม่ซื้อไปอวดอยู่บ้านเลย
มัน มันก็เอาดิมันมันมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะไม่ได้ขี่แค่แค่อยู่บ้านติด
เออ
เออ
เครื่องฟังเสียง
อ่า
เวลาเช้าอุ่นเครื่อง
สุดสุดยอด
จิบกาแฟนะพี่นะ
ใช่
<laughs>
ความสุขพี่พี่ศักดิ์บอกว่าออกจากห้องมาก็มาดูความสุขคนชอบคนชอบก็ไม่เหมือนกันนะ
โอ้โห โคตรเบาอ่ะ
เอา
เช้าเย็นเช้าเย็นพี่ก็อยู่กับมันตลอด
อ่า
อยู่กับมันตลอด
อยู่กับมันตลอด
เย็นนั่งกินเบียร์เช้าขึ้นมากินกาแฟ
ก็คือคิดไปทำไป
ใช่ใช่
เอ๊ะว่าจะเอาตกแต่งตรงไหนดีอะไร
ต้องคิดตลอดเวลา
ไอ้เรื่องคิดนี่
อย่างเงี้ยเนาะ
ขณะเวลาที่เรามีสติหรือไม่ได้หลับจะคิดตลอดว่าจะต้องไปเติมตรงนั้นทำตรงนี้อะไร
ผมว่า
เออ
มันอยู่ในสมองตลอด
ครับ นี่เพื่อชีวิตจริงๆนะมี
เจ๋งเลยว่ะ
คาราบาวด้วย
เห็นไหมขี่ไปเนาะ ต้องมีผ้าโพกหัวเลยนะต้องเป็นไอ้หนุ่มผมยาว
นี่แบบพี่ศักดิ์นี่
ต้องไปไว้ผมยาวหน่อยฮะ
แบบพี่ศักดิ์นี่
ได้ผมสั้นโอเคได้
ไม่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 มันไม่เท่เลย
เพื่อชีวิตไง
โอ้โหพี่เอกอยากได้เว้ย
เอาวะ
อะ
พี่ตุ้ม
สักคันนะเนาะ
อ๋อแวมอยากได้อะ
จัดไปว่ะแซม
เดี๋ยวขี่ไปรับสาวหน่อยเดี๋ยวให้ทำให้พี่ศักดิ์ทำเบาะตรงนี้ให้
ใครมีร้านกาแฟฮะ ใครมีร้านกาแฟไปโชว์ร้านกาแฟได้
เออโชว์ร้านกาแฟ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่ศักดิ์ฮะ
ติดต่อพี่ศักดิ์ได้อะอยากให้โชว์อยากอะไร
ได้ครับ ร้านอาหาร
พูดถึงพูดถึงคันนี้ก็ขายนะแต่ว่าเครื่องไม่ขาย
เครื่อง เครื่องออกค่า
เครื่องออกครับ
ขายแต่โครง
ทะเบียน ได้
อืมขายแต่โครงแล้วก็
เดี๋ยวซื้อเครื่องมาให้ใหม่เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันเป็นทะเบียน
เออซื้อเครื่องมาให้ใหม่เพราะว่าเครื่องตัวนี้มี
เอาแล้ว
เป็นชื่อผม
ทะเบียน
แล้วเราไปซื้อเครื่องอยู่ไหนพี่เชียงกงมีเปล่า
ก็ซื้อเชียงกงมา
โอ้ยเครื่องเชียงกงเยอะแยะ
ที่มีใบซื้อขาย
อืม
แต่อันนี้มันเป็นชื่อทะเบียนพี่มันโอนไม่ได้ใช่ไหมถ้า
ถ้าเรา
อ่า
เกิดไปมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวมันเดือดร้อนถึงพี่
เออ
ใช่
ก็คือขายโครง
พูดถึงว่าถ้าถ้าคนอื่นซื้อไปแต่โกงเนาะเราไปซื้อเครื่องให้ก็เป็นชื่อเขาไปเลย
เดี๋ยวเอาตังค์มาเดี๋ยวพี่ไปซื้อเครื่องวางให้เสร็จสับแล้วก็วิ่งไปได้เลย
เออ สมมติสมมติว่า สมมติว่าเราเอาเครื่องออกเราขายโครงเนี่ยเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาดีไซน์
ก็ก็หักค่าเครื่องไปสามหมื่น
อืม
พี่ถ้าเอาเครื่องพวกใหม่เครื่อง รถเก๋งรุ่นใหม่ๆได้นะ
ตัวไหนก็ได้
รุ่นใหม่ก็ได้นะ
ได้ได้
คอยขับหน้าใช่ไหม
ให้เป็นขับหน้าเนอะ
ได้ให้เป็นขับหน้ามาเดี๋ยวเอามาทำ
โอ
มา
้
มาทำ
แปลงให้หมดเลย
มาทำขาย
เอาแบบ โตโยต้ารุ่นใหม่ๆอ่ะ
ได้หมด
ปีสองพันยี่สิบอย่างเงี้ย
ซื้อรถมาลื้อเหรอ
เมื่อวานเมื่อวันซืนมีอาจารย์เป็นด็อกเตอร์
ครับ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
อืม
สอนอยู่สงขลาโทรมาสี่ทุ่มกว่า
ครับ
สนใจอยากได้ ว่าเดี๋ยวให้ผมปิดภาคเรียนผมไปหาพี่แน่
เออ
แกต้องการเครื่องหกสูบ
หกสูบ
อู้หกสูบเลยเหรอพี่
ตอนนี้กำลังหา
อ่ะโอ้อันนี้อันนี้อันนี้สี่สูบเนาะ
ไม่ถ้าหกสูบมันจะยาวไหม
ไม่เพราะว่าเป็นสูบวีไง
อืม
ตัวเครื่องก็ประมาณนี้แหละแต่ว่ามันจะกว้าง
อ่า
อ๋อมันออกของเนาะ
ใช่เอาข้างละสามสูบวีตัวเครื่องประมาณ
เป็นความชอบ
แกอยากได้ตัวตัวแรงอยากได้หกสูบ
หกสูบนี่มันเครื่องของอะไรพี่
แต่บอกว่าเอ๊ะหกสูบออโต้เนี่ยขับหน้ายังไม่ไม่แน่ใจว่ามันมีในรุ่นไหนเปล่า แกกำลังหาอยู่ โทรมาสี่ห้าทุ่มแล้วคุยนานมาก
อืม <laughs> มีคนสนใจเยอะครับ
อาจารย์
สนใจเยอะมาก งานสร้างแบบนี้งาน
เอาไปโชว์ครับเอาไปโชว์ร้านกาแฟร้านอาหาร
เอาไปโชว์ เออ โชว์โชว์ไม่ใช่โชว์เฉยๆนะขับได้จริงด้วย
จริงครับได้จริงด้วย
เออ ขับได้จริงด้วย
มีงานก็ไปงานใหญ่ๆไปเป็นชุดเป็นทีม
อืมงาน งานโชว์
ไปแบบเป็นแบบขบวนนะ
นี่ชอบแต่ อ่าอุปกรณ์เขาจัดเรียบร้อยหมดเลยครับ
ไปชอบ
จะไม่มีสกปรก
ชอบ มีแต่คอยมอง ผมมาแล้ว
อ้าวฝนมาแล้วครับ